เสน สินรินทร์ สเตชั่น
คลิปของหน้าขาวนะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นมีคลิปเด็ดเพิ่นบันทึกไว้เยอะ ทีนี้อยากจะเรียนถามท่านทนายว่า กรณีคุณหน้าขาวนี่เขาไม่ได้ไปเป็นพยานในศาลเนี่ย เขาสามารถที่จะ เอาคลิปพวกนี้ไป ไปเป็นประโยชน์ให้กับโจทก์ได้หรือเปล่าครับท่านทนาย
อ่าครับผมในในคดีของ ในในคดีของลุงเนาะ
ครับ
ในโจทก์เป็นอ่าโจทก์นี่คือ อัยการเป็นเพราะว่าเป็นความผิดต่อแผ่นดินเนาะ
ครับ
ดังนั้นในการที่จะเป็นพยานในศาลได้ มันต้องผ่านกระบวนการนะคือหนึ่ง ตรวจสอบ ว่าพยานนั้นเกี่ยวข้องกับ การกระทำความผิดยังไงบ้าง เกิดความเสียหายยังไงบ้าง โจทก์เขาจะต้องนำไปแต่แรกเลย
อืม
นำไปแต่แรกแล้วก็เอาไปประกอบ แล้วก็สามารถที่จะ สามารถที่จะสื่อความหมายให้รู้ว่า กับเขากล่าวโทษผู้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 ถูกกล่าวโทษนี่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ได้ยังไง
ครับ
เป็นยังไงตอนนั้นถึงจะประโยชน์กับ ตัวโจทก์ณปัจจุบันนี้โจทก์ก็สืบเสร็จไปแล้วเนาะ
ครับผม
ซึ่ง ในความคิดว่าจะเอาเอาพยานหลักฐาน ที่เป็นวิดีโอหรือเป็นอะไรก็ตาม ถ้ามันเป็นคลิปวิดีโอ ที่เกี่ยวข้อง ในเหตุการณ์ ตัวนั้น อัยการถ้าส่งอัยการเขาคงเอามา ดู ถ้ามันเกี่ยวข้องกับประเด็น ว่า จำเลยกระทำผิดยังไง โจทก์ก็สามารถที่จะนำพยานเหล่านั้นร้องขอต่อศาล ว่ามีหลักฐานใหม่ที่ระบุชัดเจนขึ้น อย่างเช่น นั้นวันเกิดเหตุมีวิดีโอบันทึกภาพ ลุงกับน้องเดินไปด้วยกันนี่ ชัดเลย อย่างนั้นได้
ครับ
แต่ถ้าเป็นกรณีอย่างอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องเลยนี่ แล้วพยานก็สืบเสร็จไปแล้ว
อืม
ความเกี่ยวข้องพยานตัวนี้ถ้าเป็นพยานที่ผมดูแล้ว ความเกี่ยวข้องมันแทบจะ น้อยมาก นะครับผม เพราะอะไรล่ะหนึ่ง ส่วนมากเขาจะเอามาคลิปคลิปแรกๆที่เห็นนะครับผม
ครับ
เป็นคลิปเกี่ยวกับการเป็นอยู่ของครอบครัว อุปนิสัยของการเป็นอยู่ของครอบครัว ซึ่งดูแล้วมันไม่มีประโยชน์เลยสำหรับโจทก์ ถ้ามีประโยชน์ผมคิดว่าเขาคงได้เป็นเป็นพยานแล้วนำคลิปนี้ไปยืนยันพยานแล้ว
อืม
นะครับผม แต่มันจะมีผลเสียกับเขามากกว่ามั้งที่ผมเห็นแล้วมันรู้สึกจะ เป็นการนำ เหตุการณ์ในครอบครัวมาให้ชาวบ้านดู
ครับ
เพื่อจะรู้ถามว่า ชาวบ้าน กับตัวเองคิดมันต่างกันนะ ถ้าตัวเองคิดว่าสิ่งที่ตัวเองพูดแล้วพยายามพูดแล้วมีคนเข้าข้างในคนครอบครัว แต่ในสังคมเขาอาจจะมองคนละแบบ ทำให้มีผลเสียกับครอบครัวมากกว่า มันก็ไม่ดีนะผมว่าอย่างนั้นแค่ผมดูแล้วมันไม่ไม่น่าจะเอาได้
อืม
ถามว่ามีประโยชน์ที่จะไปเสนอได้ไหมมันผ่านขั้นตอนตัวนั้นมาเรียบร้อยแล้ว ผมในความคิดของผมคิดว่าไม่น่าจะได้นะครับผม
ครับ
เพราะว่ามันไม่ ไม่เอาเป็นไม่เอาไปสื่อสารว่าจำเลยได้กระทำผิดยังไง ถ้าเป็นสิ่งแวดล้อมก็ลำบากนิดนึง เพราะว่า อารมณ์นั้นเป็นเหตุไหม อุปนิสัยนั้นเป็นเหตุไหม มันก็ไม่น่าใช่ เพราะทุกคนเราอะ ถ้ามีคนมาด่าเราในวันนั้นอะ เขาก็ต้องด่าตอบถ้าคุณบันทึกในขณะที่เกิดเหตุ ผู้ก่อเหตุกับผู้ผู้กระโต้ตอบเขานั้น มันมีความ พูดในเหตุนั้นได้ จะเอาเหตุนั้นมาอ้างว่าเขามีนิสัยอย่างนั้น มันเป็นไปได้ยากนะ
อืม ครับ
ใช่ไหมอย่างเช่นตัวเขา อย่างตัวเขาเองอะด่าคน ด่าเขา เขาไม่ด่าตอบมันก็ผิดปกติของมนุษย์วิสัยเนาะ ถ้าเขาเกิดโมโหขึ้นมาเขาก็ด่า เขาก็ด่าตอบได้ แต่จะบอกว่าจุดนั้นเป็นอุปนิสัยเพลินเลยมันก็ไม่น่าใช่ปุถุชนหรือ เอฟ ซี ทั่วไปทุกคนถ้ามีคนมาด่าเราอะ ลองนึกดู ด่าเสียหาย จะปล่อยให้เขานั่งด่าอยู่คนเดียว โดยปุถุชนแล้วคงลำบากเนาะถูกไหม
ครับ ใช่
<laughs> เกินไปถ้าเขาบอกว่านั่งด่าแล้วขนาดตัวเขาเองอ่ะ แค่ แตะได้น้อยอ่ะเขายัง อยู่ไม่เป็นสุขเลย
อืมแล้วที่ด่าเขาด่าทุกคลิป
ทุกคลิป <laughs> โดนด่าทุกคลิป เอฟซี
ด่าโดยเฉพาะลุงป้านะ
ก็เห็น ใช่ซึ่งเอาเหตุพูดไปมั่วไปหมดเลยผมก็ไม่เข้าใจว่าพูดไปทำไม ทำไมจองล้างจองผลาญพี่ขนาดนั้นอ่ะ ผมก็ไม่เข้าใจแต่มานั่งฟังคลิป ผมก็ยังรู้ความเห็นเขาว่าอืม เหตุผลที่เขาต่อว่าต่อขานพี่สาวน่ะ กับพี่เขยอ่ะ มันไม่มีอะไรมากกว่า สิ่งที่เราเห็นในตายก็คือ สิ่งที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ สิ่งที่ตัวเองอยากจะได้
ครับ
อยากจะมี แต่ตัวเองไม่ได้ตามใจ
ถือว่าอิจฉาได้ไหมท่านทนาย
อิจฉาบอก มันก็อิจฉาอยู่ส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งเนาะ
ส่วนหนึ่งแต่ถามว่า เป็นเหตุที่ต้องหาหรือเปล่าก็ส่วนหนึ่ง
ครับ
คือเรื่องรายได้เนาะ
อืม
อืมมันก็มี ถามว่า มันเป็นเหตุอย่างหนึ่งถามว่าถ้าคิดในมุมแง่มุมดีๆนะครับผมในส่วนนั้น ถ้าเรา เราลักษณะถ้าถ้าเราติดต่อกับชุมชนที่เป็น เป็น อ่า เขาเรียกว่าโอท็อปเป็นงานของชุมชนเนาะ
ครับผม
ถ้าเราจะต้องการที่จะหาตลาดให้คนนี่ เราเอาส่วนน้อยแต่เอาปริมาณ แล้วก็มีประโยชน์กับเราด้วยมีประโยชน์กับชุมชนด้วย ส่วนนั้นจะได้กินได้นานแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ เอาประโยชน์ในส่วนมาก ชุมชนเสียเปรียบ
ครับ
ทำให้ขายได้น้อยแต่ยอดตัวเองได้เยอะแต่คนที่ชุมชนได้น้อย ยอดขายก็น้อยลงนะเพราะว่าจริงๆแล้วยอดขายมันควรจะ
อืม
สูงขึ้นกว่านั้นเพราะว่าเหตุที่สินค้านั้น มันเป็นราคาที่ไม่เหมาะสมเนาะ เราก็อันนี้ไม่ไม่พูดลึกเข้าไปกว่านั้นเนาะเออ มันก็ทำให้เสียได้
ครับ
แต่ทีนี้ถ้าตัวเองนะก็คือทีนี้มุมมองไอ้ชาวบ้านที่ผมมองเห็นแค่เล็กๆเนาะ จุดเล็กๆการที่จุดเล็กๆนิดเดียวนะที่เพิ่นพูดมาในเรื่องนั้นอืม ถามว่ามันมันไม่ดีถามว่าจริงๆแล้วคุณคุณควรจะ คุณควรจะรู้ว่า พี่มีวิจารณญาณว่าสิ่งที่ถูกเอาออกมานั้น ฟังแล้วใช้จิตที่บริสุทธิ์ ไม่เข้าข้างตัวเอง
ครับ
ก็จะรู้ว่าคลิปนั้นสมควรเอาออกหรือไม่เอาออก
อืม
มันมีผลดีกับเราไหมมีผลเสียกับเราไหม ดูตัวนั้น ยันบอกว่านี่เป็นสิ่งที่ทำลายคนอื่น มันกลับกลายเป็นเป็นสิ่งทำลายตัวเองไหม มันมองได้สองมุมใช่ไหมครับผม
ครับ
ถ้าเมื่อไหร่ที่มีจิตใจที่ อยากจะต่อว่าเขาอย่างเดียวจุดมองว่าเป็นจุดเสียตัวเองก็จะหายไป มองไม่เห็น แต่เมื่อไหร่ที่ อยู่จุดกลางก็คือมองเป็นกลางว่าการกระทำนั้นถูกหรือผิด ตัวเองก็จะมองออกว่าสิ่งที่ออกที่คลิปที่ออกไปนั้น ควรเอาออกไหมมีผลผลลบกับตัวเองไหม
อื ม
นี่ก็คือส่วนนั้น ผมว่ามันแต่จะเอาไปเป็นหลักฐาน ให้มีผลร้ายกับลุงนี่ ไม่น่าจะได้นะครับผมในความคิด
ไม่น่าจะได้เนาะครับท่านนะ
ครับผมเพราะว่ามันผ่านขั้นตอนไปแล้ว
ครับ
นะครับผมตอนนี้มีแต่ว่า เราก็จะมีการถามเพราะว่าจริงๆแล้วการวางแผนในการสู้คดีนี้ทนายเขาสู้กันแบบ จิบตาพอสมควร
ครับผม
เขาห้อย รายละเอียดไว้ตั้งแต่ตอนเขาถามค้านแล้วเขาเพียงแต่มาอธิบายเพิ่มในชั้น
อืม
สืบพยานโจทก์จำเลย ให้สนับสนุนสิ่งที่เขาถามไว้ให้ชัดเจนหนักแน่นเพิ่มขึ้น
ครับผม
การจะทำลายน้ำหนักตัวนั้นก็เพียงแต่ว่า ให้คำให้คำคำถามคำเบิกความของจำเลยนี่ ไม่มีน้ำหนักเท่านั้นเอง
ครับ
มันลำบากตัวนั้น
ครับผม
มีแค่นี้ ผมว่ามันจะ ลำบากที่จะเอาไปเป็นพยานมันเป็นไปไม่ได้เนาะในความคิดของผมเนาะ
ครับ ขอบคุณท่านทนายนพนะครับ วันนี้ที่ไขข้อข้องใจ นะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับขอบคุณทุกคนครับ
ครับ
เสน สินรินทร์ สเตชั่น